ครับ อันนี้อยู่ในขั้น ที่พบพิมพ์ฟุตบอลไม่ผมจะรู้จักฟุตบอลนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรครับ
แฟชั่น
แฟชั่นแลนด์ใช่ไหมครับ
ไอซ์แลนด์
แปลกใหม่
เรียนแบบเสียงพี่เดี๋ยวจะโดน เนี่ยสวยๆ mizuno อ๋อ mizuno รองเท้าผ้าใบ mizuno เจออะไร ฉันตามมันไม่ทัน มันจะดูล่าเริงมี power up ขึ้นมานะครับ นั่นไง อะไร จะเดินมาดูถุงมือ นี่พี่พบถุงมือ ถุงมือน้องๆอยากดูนี่ไง
นะครับ
นี่ไง ถุงมือน้องๆบอกว่าอยากดู แต่อันนี้ไม่มี APD มีไหม
ขอจริงจัง
APD ไม่มี มี Chariot
AVD แปลว่าคืออะไร
มี Adidas เอ้า APD ของที่พี่อะไรใช้อ่ะ พี่เมียไง APD คนไทยทำเอง
AVD มันอยู่ในแดนนะอาริ
ส่วนใหญ่จะอยู่ที่อาลีแต่อันนี้ก็คือของพวกเรา ทั่วไปราคาเท่าไหร่คะที่นี่ 900 อันนี้ล่ะ
900
เออ 900 มีเบากว่านี้ไหม
900 990 690
เออ นั่น 690 adidas 690 เฮ้ย Nike นั้นสวยดีพี่ภพมันบางมากเลยอ่ะ มันบางมากเลยนะพี่ภพเฮ้ย
มีราคาให้ดูด้วย
ฮะ
ราคาออก690
เออ 690แต่มันบาง มันบาง
บางเจ็บบางเจ็บบาง
มันบางเฉียบ แล้วอย่างนี้มันจะเจ็บมือไหมเวลารับอ่ะ
เจ็บ
จริงดิ
เจ๊ยังดีกว่า
อันนี้ Chariot หนามากหนามากเท่าไหร่
ขอดูเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่ Chariot เท่าไหร่
500
500 เอ้า Chariot หนาเด้599 Chariot
เรื่องนี้หนูว่าซื้อแบบไม่มีนิ้วดีกว่า
ไม่แต่นาเต้ก็บอกว่า
ยังไงก็ต้องถอดอยู่แล้ว
เออ ถ้าเริ่มอ่ะให้เอา Chariot ไว้ก่อน ก็ดีนะ คนที่เริ่มเล่นนะนาเต้คือเป็นโกทำหน้าที่เป็นโกก็บอก Chariot โอเค ลูกอะไร
ก็อยู่ที่โซน
Mizuno Mizuno ลดกี่เปอร์เซ็นต์น่ะ
ลด40 20
สูงสุด 20% 40% นูน 40%
สูงสุด 40% ก็หนูบอก40 20
เออว่ะ ราคาไอ้ลด 40% ราคาคู่ละเท่าไหร่หรอ
ชอบสีทอง 4,200
เออก็เหลือประมาณ 2,000 กว่า 3,000
ไม่ใช่
ใครชอบ Mizuno
อุ้ย 4,500หรือ4,200
เออเหลือ4,200
ใช่ไหมครับแวตแปลว่าอะไร
ไม่ใช่
VAT
VAT คือเสียภาษี
เสียภาษีอะ
เออ
อ่ะเสียภาษี4,500เดี๋ยว
ไม่ใช่ราคา4,500โอ้ย สีขาวสวยสีขาวกับสีแดงสวยอ่ะ สีแดงสวยชอบสีแดง สีแดงคู่เท่าไหร่หรอ
20%เหลือ จาก5,000เหลือ2,000
จาก 5,000เลย
ไอ้จาก4,500เหลือ4,200
ไอ้ยะดูดี แคปปงแคปป้าก็ลดหมดตรงนี้ที่สปอร์ตเวิลด์
อะ
ไปเอาลูกบอล ไปเอาลูกบอล
ได้แล้วค่ะได้แล้วครับ
อ่ะเล่นสิคะ
ฮะ
เล่นสิ